ก็สวัสดียกมือไหว้ไว้ก่อน เป็นเรื่องดีที่สุด
เนี่ยเจอพี่เต๋า
ใช่พี่ยกมือไหว้ปะไม่
อืม
พี่ไม่เฮ้ยพี่ไปดิพี่โอ้ยผมชอบพี่มากเลยเนี่ย
เออมันสัมผัสแล้ว
จริงป่ะวัน
ผมชอบผมไปทักเนี่ยคนผมทักคนอื่นก่อนตลอดอะที่ตอนนั้น
ไม่ใช่หมายถึงว่าเข้าไปถึงครั้งแรกก็ไปกอดเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ผมบอกเปล่าเฮ้ยพี่ผมขอจับมือหน่อยโหยพี่
มันจะ
หล่อมากเลยอ่ะผมเห็นพี่
มือ มันก็เปียกๆนะ
แล้วว่าพี่หล่อมากเลยอ่ะผมชอบพี่มากเลย
จริงเหรอ
เออก็บอกอย่างนี้แล้วก็เจอพี่อ้นก็ เฮ้ยพี่ชอบหนวดพี่มากเลย
เจอคชา
เจอคชาตอนนั้นอยู่กับพี่โก้พี่โก้พาไปห้องพี่คชาก็เห็นพี่คชา ยืนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วก็สวัสดผมตัวเอง แต่ก็เห็นเขาก็เหนื่อยๆหน้าเหนื่อยๆเขาก็ไม่อยากคุยด้วย ไม่
อืม
พี่คชาเป็นคนไม่ค่อยแบบหน้าตาไม่ค่อยรับแขกก็เลยไม่ค่อยอยากไปคุยด้วย
อืม โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีหลายหน้าแล้ว
หน้าเขาน่ากลัวตอนนั้นหน้าเขาน่ากลัวแบบจะคุยดีกว่า เดี๋ยวโดน
น่าป่วยอยู่ตอนนั้นป่วยไงตอนนั้นป่วยตอนนั้นป่วย
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสวนกลับมาอย่าดีกว่า เฟรมนี่ก็อีกคนหนึ่งตอนแรกไม่อยากคุยมากเลยไปคุยแล้วคุยไม่รู้เรื่อง ตอน
เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวมากเลยเฟรมคุยไม่รู้เรื่อง
แรกแบบเฮ้ยเขาดังดังดังมาตั้งแต่ก่อนออดิชั่นแล้วเนี่ยโอ้ยเอ้าแล้วมาอยู่กลุ่มเดียวกันร้องเพลงด้วยกันอีก ดีละเข้าไปคุยพอเข้าไปคุยปั๊บ มันคุยอะไรของมัน มันทำอะไรไม่รู้อะ มีไบค์มีบอลอะไรอย่างเงี้ยตกลงกันไม่ลงรอยอะเฮ้ยเอาอย่างนี้เฮ้ยไม่เอาเอาอย่างนี้เฟรมก็ยืนเถียงกันอยู่พี่บอลกับไบค์ก็เถียงกันอยู่สองคนนี่ก็ยืนเฟรมก็ยืนดูสถานการณ์เฟรมก็ยืนอย่างเงี้ย เราว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเฮ้ยไม่ได้ต้องเอาอย่างนี้แล้วเฟรมก็แบบ ยืนอึ้งแบบ ไม่ตอบอะไร